ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกครับ ตอนนี้ก็จะลงไป แคมป์ของเราครับผม ระยะทางก็อยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งกิโล ทางค่อนข้างชันนะครับ เดินเรื่อยๆ ความสูงก็อยู่ประมาณสองพัน สองพันเมตรนะครับ ทางลงเขา ประมาณสามสิบองศาครับ สมาชิกเราอยู่ด้านหน้า
นู่นตัวเมืองเหรอพี่
ใช่ครับ
เชียงใหม่เชียงราย
ครับ
ตั้งกล้องอยู่เหรอคะ
น่าจะน่าจะเป็นเชียงใหม่
ไวๆ
ดอยสะเก็ด
เดี๋ยวจะพาเดินลงไปแคมป์นะครับผม อากาศเย็นมาก เปิดไฟซะหน่อย เริ่มมืดแล้ว กลับดีไหม เอาหม้อต้มน้ำไป ต้มชากินข้างบนนะครับ แก้หนาว นี่พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับผม แสง สีทองสุดขอบฟ้าเลยครับ เนี่ยจะได้แสงประมาณนี้กระทบหน้า ให้ดูวิว เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วก็จะทำอาหารกินกันต่อครับ ก็คือ ของใครของมันนะฮะ ใครเอาอะไรมากินก็ทำกินกันเองนะครับผม นี่ก็กะว่าจะกินก็จะกินโจ๊กครับโจ๊กซอง ดูทางลงครับ โอ้โห เห็นไหม ลงเขาเลยแหละ ลมแรงมากครับ หนาว แต่คิดว่า เต็นท์เราน่าจะเอาอยู่ ไม่ได้เอาไม้มาด้วยดิ ลงลำบากเลย เดี๋ยวขอโฟกัสตรงทางลงก่อน ชันเหลือเกิน เริ่มมืดแล้ว เปิดไฟกัน เดี๋ยวพาเดินไปถึงแคมป์เลยนะครับ ระยะทางอยู่ประมาณกิโลนึงครับ จากยอดดอย พาดูสมาชิกเรา ลงไปโน่นแล้ว ในกล้องจะมืดๆหน่อยนะครับมองไม่เห็น เพราะละ พระอาทิตย์ตกแล้วเริ่มมืดแล้ว ที่ได้ยินเสียงนี่ไม่รู้ เสียงหม้อนะครับห้อยอยู่ตรงกางเกง หม้อต้มน้ำ และแก้ว เกี่ยวต้นไม้ ดูทางดีกว่าให้ดูทางดีกว่า ให้ดูคนมืด นี่ครับทาง ทางในป่า ชันมาก ฮัลโหล หาหน้ามันหน่อยสิ
ทำไมมาเร็วจังอ่ะ
อันนี้พี่โจครับ
ให้แซงเลย
นี่น้องเปิ้ล อ่ะไป
อ่าแซงเลย
ลงล่างกัน เห็นทางไหม
คนอื่นตัวตึงเลยเนี่ย
ไม่ตึงแต่ตัวแล้วขาก็ตึงเลยนะ พรุ่งนี้อีกกี่กิโลนะ
ไม่ลื่นเลยเหรอคะ
ก็ถ้าลงมั่นคงมันจะไม่เท่าไหร่
เมื่อกี้เปิ้ลลื่นไปแล้วด้วยนะ
ไอ้ดอกมันจะจิกดินมันนี่
ไม้เนื้อก็ไม่มีดูดิ
หมายไม่กะว่าแบบไม่ชันไง ผิดคาด ต้องลงเต็มเท้าอ่ะมันจะใช้ดอกเยอะดอกรองเท้าช่วย ดูครับความมืดในป่า ปิดไฟเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นเลย คืนนี้เป็นคืนที่สองครับผมคืนนี้เรามานอน หลังกาหลวง อ่าถึงแล้ว อย่างไวฮะ เนี่ยแคมป์เราครับผม แคมป์เรา นี่ฮะ เราไปข้างล่างกันไหมตรงนี้ป่ะ
เหงื่อออก อากาศโคตรเย็น ปิดยังไงอ่ะ กดค้าง นี่ก็พยายามกดหลายจังหวะจนกว่ามันจะปิดอ่ะ
สองคู่นุ่งหนิงอะ พาไปที่เต็นท์ครับ นี่ก็ เต็นท์เราอ่า
เปลี่ยนเสื้อก่อน เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกางเกง
นี่ครับเรามาเป็นหมู่บ้าน
เข้านอน
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน ยี่สิบหกชีวิตครับยี่สิบกว่าชีวิต อ่าข้างหลังก็มี ถึงนู่นเลยครับ นี่เป็นเราถึงแล้ว
เย้
นี่เต้น
เย้
<laughs> เอาไฟส่องจะได้เห็นหน้า พอละ
ปิดหน้าก่อน
อ่ะพี่หมูครับตัวตึงครับผมตัวตึงดอย
ตัวตึงนนทบุรีค่ะ
แน่นอนจริง
ส่งประกวด
ครับ
ตัวตึงนนทบุรีค่ะ
ดูเต็นท์เขาซะก่อนนี่โอ้โหอ่านว่าอะไรพี่
ฮะ
อ่าน
หมูเฟี้ยวค่ะ
หมูเฟี้ยว
หมู
ข้างหลังผมอ่านไม่ออกโอเค
เดี๋ยวเราจะมาแคมปิ้งกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ห
เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวก่อน
เราจะกลางไหม
โอเคครับ กินข้าวก่อน